สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะคะ กลับมาพบกับเรียนออนไลน์ภาษาไทยบายครูตาลอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้ครูตาลมีเรื่องราวอะไรที่จะมาสอนนักเรียนนั้น ไปติดตามรับฟังและรับชมได้เลยค่ะ ลำดับแรกนะคะ วันนี้ให้นักเรียนหยิบหนังสือเรียนภาษาไทย เล่มวรรณคดีและวรรณกรรม ชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ห้า เล่มนี้ขึ้นมาก่อนเลยค่ะ จากนั้นให้นักเรียนเปิดไปยังหน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องน้อมรำลึกพระคุณครู อ่ะก่อนอื่นเลยค่ะ เรามารู้จักคำว่าครูนะคะ ครูคืออะไร ครูมีความหมายว่าผู้สั่งสอนศิษย์หรือผู้ถ่ายทอดความรู้ให้แก่ศิษย์นั่นเอง ซึ่งมาจากคำว่าคารุ คารุ แปลว่าหนัก นั่นหมายถึงความรับผิดชอบในการอบรมสั่งสอนเป็นภาระที่หนักยิ่งค่ะ วันไหว้ครูนะคะ เด็กๆจะรู้จักอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าวันไหว้ครูเนี่ยปกติจะตรงกับวันที่ สิบหก มกราคมของทุกปี แต่ว่าเวลาที่เราเปิดเทอมหรือว่าเปิดเรียนใหม่ๆ เราจะเริ่มมีกิจกรรมวันไหว้ครูของแต่ละโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะอ่ะและเด็กๆสงสัยไหมคะว่าทำไมเราต้องจัดก่อนเพราะอะไรนะคะ มาดูจากอ่ะพอยต์นี้เลยค่ะ ตามคติของพราหมณ์จะนับถือพระพฤหัสบดีว่าเป็นครูของเทวดา ซึ่งในตำราโหราศาสตร์เรียกวันที่ห้าของสัปดาห์ว่าวันพฤหัสบดีวานหรือคารุวาน ซึ่งหมายถึงวันไหว้ครูนะคะ ดังนั้นวันไหว้ครูจึงจัดขึ้นเมื่อเปิดภาคเรียน โดยจะให้จัดในวันพฤหัสบดีของวันที่เท่าไหร่เดือนไรก็ได้ แต่จะต้องยึดหลักว่าจะต้องเป็นวันพฤหัสบดีเท่านั้น ในวันไหว้ครูนะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าเราจะมีการให้นักเรียนที่เป็นตัวแทนเนี่ยมีการกล่าวนำสำหรับคำไหว้ครูก่อนที่จะให้ตัวแทนถือพานนะคะ ไปไหว้จะต้องมีคำกล่าวนำก่อน เด็กๆนึกออกไหมว่าบทนั้นคือบทอะไร อ่าบทปาเจรานั่นเองค่ะคำไหว้ครูนะคะอ่าบทปาเจราเราจะคุ้นชินอยู่แล้วเราจะท่องทุกปีถูกไหมคะลูกนะเราจะเริ่มจาก ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณุตตารา นุสาสกา แบบนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆจะคุ้นชินแบบนี้ถูกไหมคะอ่ะแต่ก่อนอื่นเลยครูตาลอยากให้เด็กๆลองฝึกอ่านในรูปแบบของการอ่านนะคะ ลองอ่านตามคุณครูตาลนะคะ ปาเจรา จริยาโหนติ คุณุตตรา นุสาสกา ข้าขอประนตน้อมสักการ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ข้าและประเทศไทยเทอญ ปัญญาวุฒิ กะเรเตเต ทินโนวาเท นะมามิหัง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ และตามปกติแล้วนะคะสำหรับวันไหว้ครู เราจะต้องมีการจัดเตรียมตัวแทนนักเรียนชายหญิงห้องละสองคนถูกไหมคะ ตัวแทนผู้ชายหนึ่งคน ตัวแทนผู้หญิงหนึ่งคน ไว้สำหรับถือพานไหว้ครู และกิจกรรมหลักๆเลยที่จะต้องทำร่วมกันก็คือ การนำดอกไม้นะคะ การนำของมาตกแต่งเพื่อทำพานไหว้ครูร่วมกันนั่นเอง สิ่งที่ต้องใช้ทำพานไหว้ครูนะคะ วัสดุอย่างแรกเลยก็คือหญ้าแพรก ต่อมาก็คือดอกเข็ม ดอกมะเขือ ข้าวตอก ใบตอง ดอกไม้อื่นๆ ดินเหนียว ธูปเทียน แต่ถ้าสมมุติในยุคปัจจุบันนี้ดินเหนียวไม่ค่อยมีใช่ไหมคะ เราไม่ค่อยใช้ เราก็จะใช้กับดินน้ำมันแทนนะคะ และอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้ก็คือพาน และก็อุปกรณ์ช่างอื่นเช่นกรรไกร เข็มหมุดอะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนประกอบสี่อย่างที่สำคัญสำหรับในการทำพานไหว้ครูที่ขาดไม่ได้เลย หนึ่งคือหญ้าแพรกค่ะ ซึ่งหญ้าแพรกหมายถึงการมีสติปัญญาที่ดีขึ้นเหมือนการเติบโตของหญ้าแพรก สอง ดอกมะเขือ หมายถึงการอ่อนน้อมถ่อมตนพร้อมที่จะรับการถ่ายทอดวิชาความรู้ต่างๆ สาม ดอกเข็ม หมายถึงการมีสติปัญญาเฉียบแหลมเหมือนดอกเข็ม และ สี่ ข้าวตอกการมีระเบียบวินัยขยันสามารถเอาชนะความเกียจคร้านของตนเองได้นะคะ ค่ะและตัวอย่างที่นักเรียนเห็นอยู่เลยนะคะ ก็เป็นการจำลองนะคะจำลองภาพในห้องเรียนที่นักเรียนเนี่ยจะประชุมกันว่าใครจะเตรียมสิ่งใดบางคนก็อาจจะบอกฉันมีดอกไม้เยอะเดี๋ยวฉันเอามาเองฉันมีดินเหนียวฉันเอามาฉันมีดอกเข็มฉันมีข้าวตอกฉันมีอุปกรณ์อื่นๆอันนี้เป็นการแบ่งหน้าที่กันสำหรับในห้องเรียนของตนเองนะคะ และภาพนี้ค่ะเป็นการจำลองภาพในระหว่างที่นักเรียนช่วยกันทำพานเพื่อนำไปไหว้ครูค่ะ อันนี้คือการแสดงว่าเรามีตัวแทนห้องเป็นนักเรียนชายและนักเรียนหญิงซึ่งเป็นตัวแทนในการถือพานไหว้ครูนั่นเอง อันนี้คือภาพจำลองในในการทำพิธีไหว้ครูนะคะก็จะมีคุณครูนั่งอยู่ข้างบนเวทีนักเรียนนั่งข้างล่างแล้วก็ยกมือไหว้มีตัวแทนนักเรียนในการกล่าวคำไหว้ครูปาเจรานะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของการที่ตัวแทนนักเรียนนำพานไหว้ครูไปไหว้คุณครู ค่ะเกร็ดความรู้สำหรับความหมายของคำไหว้ครูนะคะ เด็กๆจะคุ้นชินกับคำว่าประปาเจราจริยาโหนติคุณุตตรานุสาสกา มาดูความหมายของคำคำนี้นะคะหมายถึงครูอาจารย์เป็นผู้ทรงคุณอันประเสริฐยิ่งเป็นผู้พร่ำสอนศิลปะวิชา ส่วนคำสุดท้ายนะคะปัญญาวุฒิกะเรเตเต ทินโนวาเทนะมามิหัง หมายถึง ข้าพเจ้าขอนอบน้อมผู้ให้โอวาท ผู้ทำให้ปัญญาเจริญ ข้าพเจ้าขอกราบไหว้ครูอาจารย์เหล่านั้นด้วยความเคารพค่ะ และสิ่งที่ได้จากเรื่องน้อมรำลึกพระคุณครู หนึ่งเลย เราจะได้เข้าใจที่มาและความหมายของวันครู สอง เรียนรู้เรื่องคำไหว้ครู สาม มีความเคารพคุณครู และสี่ ความสามัคคีระหว่างนักเรียนด้วยกันเองค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับวรรณคดีและวรรณกรรมหน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องน้อมรำลึกพระคุณครู อย่างไรก็ตามเด็กๆสามารถติดตามรับชมในเนื้อเรื่องหรือว่าเนื้อหาต่อไปของครูตาลได้นะคะ และสำหรับวันนี้สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วครูตาลต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ